ค่ะ สวัสดีนะคะ แม่หนูนาเองนะคะ วันนี้ก็จะมา รีวิวผลลัพธ์นะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ Balance Head นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะ ก็อันนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ Balance Head นะคะ ก็หลังจากที่ใช้มาครบ1เดือนนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลูกผมเริ่มขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีลูกผมตั้งๆนะคะ จากที่หลังคลอดมา ตอนนี้ก็คือ1ปีแล้วนะคะ ก็คือจากที่เป็นคนลูกผมเยอะ พอหลังคลอดมาเนี่ยก็ลูกผมแทบไม่ขึ้นเลย แล้วก็ผมร่วงเยอะมาก ทำให้ผมข้างๆของแม่นะคะ ก็คือเนี่ยจะบางไป ถามว่าตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ครบ1เดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องนะคะ ก็จะโอเคมากเลย แล้วก็ไม่ปล่อยให้หัวมันเนาะ เพราะว่าบางทีแม่เลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ บางที3วัน4วันถึงจะได้สระผมครั้งหนึ่งนะคะ เป็นบางช่วงก็ทำให้ผมมัน ช่วงที่ผมมันก็จะทำให้ผมร่วงเยอะเป็นปกติอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ อันนี้แวะให้ดูนะคะ ก็ดีขึ้นจากตอนแรกอยู่นะ เพราะว่าลูกผมเนี่ยค่ะ เริ่มขึ้นจากตอนนั้นที่มันน้อยๆเนาะ ตอนนั้นบางกว่านี้แม่รู้สึกว่าตอนแรกเดือนนึงที่ก่อนใช้อะค่ะ มันบางกว่านี้มากๆ เดี๋ยวลองหวีให้ดู นะ ก็จะไม่ค่อยเห็นหนังศีรษะและเหมือนตอนแรก ตอนแรกจะเห็นหนังศีรษะชัดเลยนะคะ ก่อนใช้เมื่อ1เดือนที่แล้ว นะคะ ดีขึ้น อันนี้ก็คือไม่ต้องเกลี่ยเลย เข้าก่อน1เดือนนะคะ ก่อนที่จะใช้ก็คือหวีผมแบบนี้ก็ต้องเกลี่ยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นหนังศีรษะค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นตัวสินค้าก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ไม่มีอันตรายอะไรกับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็รีวิวสั้นๆเนาะ